ไหนหูมาแล้ว เราจะมาช่วยไดโนเสาร์หรือเปล่าวะดู
เอ อโอ้สีอะไรบ้าง
อู้มีสีอะไรบ้างนี่ไหนป้าป๋าโชว์ดิ
ไหน มีสีออกสีส้ม
สีส้ม
สีแดง
โอ
สีแดงแล้วก็สีอะไรลูก
้
Green
กรีน
เอา
โอ้
เออ
สี green อ่อน
เอา
เอา
อู้อู้เอาออกได้ไหม
โอ้มันแข็งแน่ไหมเลยต้องเอาน้ำมาฉีดแน่ๆเลยเอาน้ำเปิดน้ำให้หน่อย เปิดน้ำให้หน่อยครับ
โอ้นาวาเดินไปเปิดน้ำเร็ว
เปิดน้ำให้หน่อยเร็ว Open the water please เร็วเปิดน้ำให้ก่อนเออมันกระเด็นหมดแล้วนี่
โอ้นี่นะ เราจะเอาสีเขียวนี้ก่อนเลยนะ
โอเค เปิดน้ำนิดหน่อย
เปิดน้ำมาเลยวู้
โอ
ว้าว้าอ่ะโอเค
้ มีตัวอะไรอยู่ข้างใน
โอ้นอจะเจออะไรวะอู้
ฮะ
เออเอาออกมาได้ไหมเออกระเด็นหมด โอ้โหอ่ะเปิดน้ำหรือยัง
อืมเปิดแล้วครับ
ทำไมน้ำไม่ออกแอว
เปิดน้ำใส่เปิดน้ำใส่โอ
อืมโอ้
้เฮ้ย มันมีขามาแล้ว
เฮ้ยเห็นขาแล้วว่ะ
ดูสิดูสิดูสิ โอ
โอ้
้
โหนี่เปิดน้ำใส่เลยอู้มันมาแล้วเหรอ
หัวหัวหัว เฮ้ยออกมาแล้วโอ้ นี่ไงนี่ไง
เออ
เราต้องช่วยมันมาได้แน่ๆเลย
อู้
ดูดิ
เฮ้อทำยังไงเฮ้อ
อืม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 
โอ
โอ้ ต้องช่วย้มันออกมาได้ ไม่ต้องเคาะลูก เอาน้ำใส่ก็ได้นี่โอ้ยมันเป็นตัวอะไรนั่นน่ะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้
เออช่วยพี่ไดโนเสาร์ได้ไหมนะ
ว้าวลอยขึ้นมาแล้วว้า
อู้ดูก้อนอะไร
ว
ก้อนน้ำแข็งเบ้อเร่อเลย
เออเฮ้ยนั่นไง ให้ให้แม่ให้หมูหมูดูสิ
ทำให้ดู ตึมอย่างนี้ไง
นี่ไง
นี่วูอะเคาะออกโอ้เม็ดแมงลักนะกับ
ต้องเกิดตรงนี้เยอะแยะเลย
สีผสมอาหารโอ้
Washing.
อืม
ว้าว
อู้
เอาอย่าเคาะอย่าเคาะ
ไม่ต้องเคาะลูกเดี๋ยวมันก็ออกแล้ว
เอาน้ำใส่เฉย
I'm gonna need a chainsaw.
นี่ไง เดี๋ยวมันก็ออกแล้วนี่เดี๋ยวมันก็ละลายแล้ว
Do.
ๆอืม
Melting. Way melting.
อ่ะแกะไดโนเสาร์ออกได้ยังได้ยังอืดโอ
ได้เลย
้ไดโนเสาร์
I gonna need.
โดนน้ำแข็งกลืนลงไปแล้ว จะช่วยออกมาได้ไหมนะ?